สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 มกราคม 2569 นะคะ พาท่านผู้ชมมาดูอะโวคาโดค่ะ อันนี้คือพันธุ์พบพระ 08 นะคะ กำลังแทงใบอ่อนค่ะ แทงยอดอ่อน นะคะ ก็วิธีการปลูกอะโวคาโด เวลาเขาจะติดเขาก็ติดง่ายอะท่านผู้ชม นี่คือลำต้นเขานะคะ ลำต้นพบพระ 08 ค่ะ นะคะ ลำต้นเขียวดี แบบนี้รอดแล้วค่ะ คือไม่ตายค่ะ ก็ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเขานะคะ แต่ตอนนี้ก็ ใกล้จะตัดต้นกล้วยทิ้งแล้วค่ะ เพราะว่าอะโวคาโดเขาโตแล้ว นี่ ทำสวนก็มา วันนี้ดายหญ้านะคะ ไม่ได้ถางหญ้า ก็ ตัดต้น นี่ค่ะ ต้นขี้เหล็ก ทยอยตัดแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จค่ะ แล้วก็รดน้ำให้มีทุเรียนต้นหนึ่งนะคะ จะตายก็ไม่ตาย นะคะ แต่ก็รดน้ำให้เขา อยู่เรื่อยค่ะ แล้วก็วันนี้รดน้ำหนักให้กับอะโวคาโด ต้นที่ปลูกด้วยเมล็ด2ต้น เพราะว่าเห็นเขาใบเหี่ยวนะคะ เหี่ยว อัดน้ำเต็มที่เลยค่ะ2ต้นวันนี้ที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ ไม่ใช่อัดน้ำแล้วก็แทงยอดอ่อนนะคะ จริงๆตอนแรกที่ไม่ รดน้ำเขาเป็นเนื่องจากว่า จะรอดูว่าเขา จะออกดอกไหม แต่ก็คือจะ รดวันนี้แล้วก็จะงด ยาวเลยค่ะ จะรอดู ว่าจะแทงยอดอ่อนหรือว่าจะแทงยอด ดอกนะคะ ก็เป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วต้นเขาเริ่มเหี่ยว จึงรดน้ำหน่อยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะตัด ต้น ขี้เหล็ก ออกค่อนข้างเยอะ เพราะว่าต้องการให้ ตรงนี้ค่ะชมพู่ต้นนี้ตอนกิ่งมาจากเคยมี ชมพู่ต้นหนึ่งตอนกิ่งมาปลูกค่ะ เห็นลูกเขาก็ออกสีแดงๆนะคะ ชมพู่ น่าจะเป็นทับทิมจันทร์นี่แหละค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นระหว่างขี้เหล็กกับชมพู่เราก็จะเอาชมพู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตัดขี้เหล็ก ก็ตัดได้เยอะพอสมควรนี่ค่ะ เพิ่งตัดไป ก็จะตัดอีก ตัดออกให้หมดค่ะ แล้วก็จะมี ฝรั่ง ก็ต้องการให้ชมพู่เขาเติบโตนะคะ พอดีเขามีขี้เหล็กต้นขี้เหล็กอยู่ใกล้ๆ นี่คืออุปกรณ์ของทำสวนค่ะ แล้วก็เลื่อย ต้นฝรั่งออกค่ะ นะคะ เลื่อยออกเยอะเลย ต้องการให้แทงยอดอ่อนนะคะ มีลูกไม่ได้ห่อ ก็ไม่ได้กิน ก็จะเข้าสู่ฤดูแล้งบางทีเขาก็เปลืองน้ำ ก็จะประหยัดน้ำ ตัดออกดูใบยะนางนะคะท่านผู้ชม คุณป้าบอก เก็บไปกินเลยว่างั้นอะ ดูใบยะนาง โอ้สองเครือเลยค่ะ โอ้ใบยะนาง ใบยะนางงามมากเลย ก็จะทยอยตัดออก นะคะทำสวนก็ เริ่มโปร่งโล่งแล้วค่ะ ฝรั่งไม่ห่อก็ไม่ค่อยได้กิน นะคะก็จะเสียอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ห่อ ก็มีลูกดกพอสมควรแต่ไม่ได้ห่อก็ ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร อยู่นะคะจะต้องตัด ขี้เหล็กออกให้หมด เพื่อจะเก็บชมพู่ไว้ ต้นขี้เหล็กดีไม่ตายง่ายๆค่ะ ไม่ตายง่ายๆ เลยนะคะ เดี๋ยวทำสวนก็จะตัดขี้เหล็กต่อนะคะท่านผู้ชม เนี่ยก็จะตัดตรงนี้ ก็เลื่อย เดี๋ยวทำงานไม่ถนัดให้เหลือแต่ตอค่ะ เดี๋ยวทำสวนก่อนนี้ ขอตัดต้นขี้เหล็กแล้วก่อนนะคะเพราะว่า ต้องการให้ชมพู่ต้นนี้งาม โอเคนะคะบรรยากาศในสวนวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ